สวัสดีครับ FC ที่คิดฮอดคิดถึงกันสู่ผู้สู่คน นี่ก็เป็นส่วนที่ราบลุ่มเนาะของประเทศเกาหลีใต้ จะมีการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีการทำนาทำไร่ จะเป็นสวนผักที่ปลูกในโดม จะเป็นผักคะน้า ผักเคอิน หรือว่าบักแตง บักพริก มะเขือต่างๆ เนาะ ปลูกในเฮ้าในโดม เพราะว่าเฮ้าก็จะมีสองชั้น สามารถปลูกได้ตลอดปี ก็มีคนงานทำงานได้ตลอดปีพี่น้อง หน้าหนาวก็เฮ็ดได้ หน้าหนาวก็ทำได้เนาะ เพราะว่าจะมีผ้ายางสองชั้นปู ชั้นสองก็จะเป็นฝนเทียม ถ้าหนาวจะจัดติด -7 -8 หรือว่า -10 จั่งซี้ก็จะเปิดฝนเทียม เพื่อภายในเฮ้าก็มีความอบอุ่น เราสามารถเก็บผักได้ตลอดปี บ่ว่าหน้าแล้ง หน้าฝน หน้าหนาว ได้ผลผลิตเยอะๆ แล้วก็จะมีตลาดส่ง มีตลาดรองรับเนาะ ปลูกผักอันใดก็ได้ขายเบิดทุกอย่าง ขนาดปลูกผักซื่อๆ ก็เก็บแต่ใบขายก็ได้ เก็บแต่ใบอย่างเดียวขาย เป็นลำต้นก็จ่งไว้ ใบเก็บไปแล้วใบน้อยใหญ่ขึ้นมาเท่าเทียมกันก็เก็บไปอีกอยู่ตลอดไปจั่งซั้นล่ะครับ เรียกว่าการเกษตร การทำนา เมื่อเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ผลผลิตเรียบร้อย ฟางก็จะเก็บไว้ ฟางก็จะมาปั่น มาปั่นเป็นก้อโดยการใช้เครื่องรถแทรกเตอร์คูโบต้าเนาะ มาปั่น มาปั่นข้าวแล้วก็มาปั่นก้อ แล้วก็หุ้มด้วยผ้ายาง ก็จะคลุมด้วยผ้ายางอีก เฮ็ดเป็นก้อไว้ ตัวไว้ ก้อละตันเนาะ สำหรับงานนี้ก็ได้อยู่หกก้อเนาะ ที่เก็บอีกครึ่งงานก็บ่ได้เก็บเนาะ มีไอ้งานเดียวที่เก็บเป็นก้อฟางไว้ สำหรับไว้สำหรับวัว ไปให้วัวขุนกินเนาะ วัวขุนจะกินฟาง ส่วนวัวรีดนมเฮาจะกินหญ้าที่มีความ มันแห้งนะ แห้งหลาย วิตามินสูง ซึ่งหญ้าก็ได้สั่งมาจากต่างประเทศ เพื่อมาให้วัวนมกิน เดี๋ยวจะได้ไปอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันอยู่ครับ อยู่ในโกดัง ก็จะมีภูเขาเป็นส่วนใหญ่เนาะ เกาหลีใต้ มีภูเขาหลาย ส่วนที่ราบลุ่มจะน้อย แล้วก็มีแม่น้ำ มีแม่น้ำลำธาร แม่น้ำก็อาศัยจะระบายน้ำเพื่อบ่ให้น้ำท่วมภายในเฮ้า บ่ให้น้ำท่วม ก็จะมีคลองชลประทาน คลองใหญ่ ส่งน้ำระบายน้ำได้รวดเร็ว เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหญ้าวัวนมเฮา ว่ามีหญ้าชนิดใดแน่ภายในโกดังเฮา นี่ก็เป็นรถแทรกเตอร์เนาะ รถแทรกเตอร์เกี่ยว ที่เกี่ยวหญ้าไปเมื่อกี้นี่ละ ได้ไปบุกน้ำลุยโคลนมา ล้อตีนตะขาบ เป็นรถเกี่ยว เกี่ยวข้าวโพด เกี่ยวหญ้าเนเปียเนาะ นี่ก็เป็นรถนิวฟินแลนด์ นิวฮอลแลนด์ นี่ สภาพเก่าสีถลอกเบิดแล้ว แต่ว่าใช้งานได้ดีอยู่ นี่ก็รถเกี่ยวข้าวโพดคือกันคันนี้ ก็จะติดเครื่องเกี่ยวอยู่ นี่กระบะ กระบะก็จะเทิงกระบะรถ ติดตั้งลงมา มีไฮดรอลิก ดันขึ้นสูงแล้วก็ดำได้ ตัวนี้ ถ้าติดเครื่องเกี่ยวข้าวโพดที่ติดอยู่หน้าแทรกเตอร์ เอามาใส่ท้ายรถแทรกเตอร์คันนี้ คันนี้ก็เกี่ยวได้คือกันครับพี่น้อง บันไดขึ้น บันไดขึ้นรถ โอ้ ถังน้ำมันบักอย่างใหญ่เลยค่ะ พุ้น ว่ามันใส่ได้เป็นพันลิตรพุ้นบ่นี่ พุ้นน่ะ เอาพาพี่น้องไปเบิ่งหญ้า หญ้าอยู่ในโกดังพี่น้อง หญ้าในโกดังเฮาว่ามีหญ้าหยังแหน่ โอ้ โกดัง โกดังหลังขาวๆ เพิ่น ที่มีประตูเปิดอยู่ หญ้าเฮาจะเก็บไว้ในโกดังเนาะ เพื่อกันลม กันฝน กันหนาว เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่ามีหญ้าอะไรบ้างอยู่ในนั้น ไปตามไปดูเลยครับ นี่ก็จะมีหญ้า นี่ ที่เป็นฝุ่นเป็นผง นี่ ไปปั่นก็ละเอียดไว้ วัวก็สามารถกินได้ง่ายพร้อม ไปปั่นก็จะทำให้ย่อยง่ายเนาะพี่น้อง เฮาไปปั่น วัวก็จะกินง่าย เดี๋ยวนี้เป็นหญ้าที่ หญ้าที หญ้าทีเฮาก็ผสมคือกัน 350 กิโล หญ้าอัน หญ้าอันอีก 350 โล ACX อันดารา นี่ จะสั่งจากประเทศนอกทั้งนั้น สั่งเข้ามา บ่ได้กินฟาง ฟางที่เก็บไว้ก็สำหรับ ถ้ามาใส่ในฟาร์มวัวนมเฮาก็เอาไว้สำหรับวัวน้อย วัวเล็ก คลอดใหม่เนาะ นอนกันหนาว นี่ก็หญ้า นี่สำหรับวัวรอคลอดเนาะ นี่ ตัวนี้ หญ้าวัวรอคลอด วัวรอคลอดกับวัวสาวกินนำกัน วัวรีดนมอีกก็กินต่างหาก คนละอย่าง ใส่หญ้าคนละอย่างเนาะ บ่ได้กินคือกัน วัวบำรุงนมจะกินหญ้าที่มีความละเอียดอ่อน ความโปรตีนสูงนะ เป็นหญ้าที ซึ่งจะมีดอกพร้อม หญ้าที มันจะมีดอกนำ ตัดมามัดเรียบร้อย ใช้เชือกมัดอย่างแน่นเลย มัดหนึ่งก็จะมีอยู่ 25 26 โล แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือเมล็ดฝ้าย นี่เมล็ดฝ้าย เป็นกระสอบฝ้าย กระสอบเม็ดฝ้าย เม็ดหัวขาวนะ เฮาก็ผสมใส่คือกัน แล้วก็หัวอาหาร นี่ก็กระสอบหัวอาหาร แล้วก็ถังผสมหญ้า เพื่อว่าให้หญ้าละเอียดเนาะ วัวจะได้กินง่าย กินง่าย ย่อยไว นี่เป็นข้าวโพด ข้าวโพดป่นเนาะ นี่ ข้าวโพดป่น เฮาเปิดไฟเปิดไดขึ้นก็จะปั่นเข้าในถัง ผสมเข้าไปในถัง ผสมครั้งหนึ่งก็ใส่อยู่ข้าวโพด 200 โล ถังนั้นจะเป็นถังหัวอาหาร หัวอาหารจะใส่ 300 โลต่อครั้ง ซึ่งเฮาผสมครั้งหนึ่งก็ได้อยู่ 5 ตันเนาะ ได้ 5 ตันกว่าๆ 5 ตัน 5,190 กิโลต่อครั้ง ก็จะกินได้อยู่ 2 วัน กิน 2 วันเบิด 5 ตัน แสดงว่างัวตัวหนึ่งนี่กินหลายเติบ จะตกเข้าไปมื้อละ 50 กิโลต่อตัว ที่เฮาผสมไว้จะกินมื้อละ 50 โลต่อตัว ตัวใดกินเก่งแน่ก็สิ 60 70 โลไปแล้วเนาะ <laughs> ตัวมักกินคัก กินจนท้องไข่อ่องล่องพุ้นล่ะพี่น้อง กินแล้วก็ขี้ออก กินแล้วก็ขี้ออก วัวรีดนมเนี่ยใช้พลังงานสูง ขับถ่ายได้ดี นี่สำหรับคลิปนี้ก็สาวหนองคายพาเลาะก็ขอตัวลาก่อนพี่น้อง จะมาอัปเดตเรื่องหญ้าให้ฟังแล้วก็คือภูมิประเทศ ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็เรื่องการปลูกผักในเฮ้าในโดม เว้าสู่ฟัง แล้วก็จะมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆครับ ตอนผสมหญ้าก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกช่วงผสมหญ้า อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สาวหนองคายขอตัวลาก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ